เริ่มต้นปฏิวัติระบบการเงินดิจิทัลของมวลมนุษยชาติ เพื่อเศรษฐกิจของโลกเสรีที่ไร้พรมแดน กลุ่ม จี ยี่สิบ ถือกำเนิดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยกลุ่มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และผู้บริหารธนาคารกลางจาก สิบเก้า ประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ รวมกับสหภาพยุโรป กลุ่ม จี ยี่สิบ มีขนาดเศรษฐกิจรวมกันเท่ากับร้อยละ แปดสิบห้า ของเศรษฐกิจโลก และมีประชากรรวมกันประมาณร้อยละ หกสิบหก หรือ สองในสาม ของจำนวนประชากรโลก จัดตั้งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อวิกฤตการณ์ทางการเงินในปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งได้จัดประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ณ กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี การดำเนินภารกิจมีเป้าหมายหลัก สิบเจ็ด ประการ ที่จะต้องบรรลุภายในปีคศ สองพันสามสิบ โดยเน้นใน สาม เรื่องคือ การปฏิรูปองค์กรการค้าโลก การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และการนำเหรียญ จี ซี อาร์ สู่ยุคดิจิทัลเศรษฐกิจใหม่ การปฏิรูปความมั่นคงทางเศรษฐกิจของโลก ประกอบด้วยภารกิจหลักสองประการคือ ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ได้แก่การแจกจ่ายเหรียญ จี ซี อาร์ ไปทั่วโลก และโครงการด้านมนุษยธรรมที่แต่ละประเทศเสนอขอ เนซาร่าเป็นผลมาจากการคว่ำบาตรการฉ้อฉลของกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ยุติธรรม ความไม่เป็นธรรมของระบบธนาคาร ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ศาลฎีกาของสหรัฐอเมริกาตัดสินให้เห็นว่ามีหลักฐานการฉ้อโกงจริงและจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปครั้งใหญ่ กระทั่งปีคศสองพัน พระราชบัญญัติการปฏิรูปเศรษฐกิจและความมั่นคงแห่งชาติ ก็ได้รับการอนุมัติในนามเนซาร่าในการประชุมลับของรัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกา และลงนามโดยบิลคลินตันก่อนออกจากตำแหน่ง ในปีคศสองพันสิบสี่ สหรัฐได้ตัดสินใจให้เนซาร่ามีผลบังคับใช้ทั่วโลกเนื่องจากมีผลกระทบในวงกว้าง โดยได้รับการลงนามจากผู้แทน สองร้อยเก้า ประเทศ ณ เมืองบริสเบน ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีกำหนดให้มีผลบังคับใช้ใน สาม ปี และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า ได้มีการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ครั้งที่ สิบสี่ ณ ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติในโอซาก้า นับเป็นการประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพ การสร้างและการกระจายเหรียญ จี ซี อาร์ เกิดขึ้นจากการพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อผลักดันให้เกิด ไอ ซี โอ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันยี่สิบ จุดประสงค์ของการกระจายเหรียญ จี ซี อาร์ เพื่อแจกจ่ายเหรียญจำนวน เจ็ดจุดห้า พันล้านเหรียญ สำหรับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการสร้างความมั่งคั่งทั่วโลก และในที่สุด เหรียญนี้จะกลายเป็นเหรียญดิจิทัลที่ทรงคุณค่าที่สุดในโลก จุดเด่นของเหรียญ จี ซี อาร์ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ใช้ Cloud Server มีลิขสิทธิ์เฉพาะ สามารถแลกเปลี่ยนได้ในเวลาอันรวดเร็ว ระบบแลกเปลี่ยนมีความปลอดภัย จัดส่งได้รวดเร็วทันใจ มีความมั่นคงเนื่องจากใช้ทองคำและแร่ธรรมชาติค้ำประกัน ที่สำคัญคือได้รับการสนับสนุนโดยกลุ่ม จี ยี่สิบ และนี่คือแพลตฟอร์มที่ลงทะเบียนด้วยสิทธิ์ระหว่างประเทศที่ละเมิดไม่ได้ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีความรวดเร็ว ปลอดภัย ค่าธรรมเนียมสมเหตุสมผล คุณลักษณะเฉพาะของเหรียญบิตคอยน์ เหรียญอีเธอเรียม และเหรียญ จี ซี อาร์ เหรียญบิตคอยน์ไม่ระบุชื่อผู้สร้างที่แท้จริง แต่รู้จักกันในนามแฝงว่า ซาโตชิ นากาโมโตะ ไม่มีการควบคุมการกระจายของเหรียญ นักลงทุนอาจนำไปลงทุนที่ผิดกฎหมาย เช่น ค้าอาวุธ ค้ายาเสพติด เป็นต้น มีการปั่นราคา ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ มีจำนวนจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ส่วนเหรียญอีเธอเรียม สร้างโดยวิทาลิก บูเทริน การโอนเหรียญรวดเร็วกว่าเหรียญบิตคอยน์มาก ค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมอยู่ที่ สิบถึงสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญ ในขณะที่เหรียญ จี ซี อาร์ ก่อตั้งโดยกลุ่ม จี ยี่สิบ เป็นการกระจายความมั่งคั่งและความเท่าเทียมทางสังคม มีการควบคุมการได้มาของสกุลเงินก่อนการเปิดตัว มีการแจกจ่าย หนึ่ง จี ซี อาร์ สำหรับทุกคน ค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ มีจำนวนทั้งหมด สิบห้าจุดหก พันล้านเหรียญ โดยกำหนดการขึ้นกระดานเทรดหลัก ห้า เว็บเทรดแรกใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังการเปิดตัว ความแตกต่างของมูลค่าของเหรียญ จี ซี อาร์ และ บิตคอยน์ จี ซี อาร์ จะเป็นเหรียญดิจิทัลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกในระยะเวลาอันใกล้นี้ เนื่องจากมีการเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลก เป็นการให้บริการอย่างแท้จริง ใช้ทองคำและแร่ธาตุธรรมชาติอีกกว่า สี่สิบ ชนิดค้ำประกัน ที่สำคัญคือสนับสนุนโดยกลุ่ม จี ยี่สิบ ในขณะที่เหรียญบิตคอยน์เป็นเหรียญที่ถูกกำหนดให้มีมูลค่า ขาดการเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลก เป็นการเก็งกำไร และใช้เงินสกุล ยู เอส ดี ค้ำประกัน จี ซี อาร์ ที่ถูกหนุนโดยทองคำจะถูกนำมาใช้ด้วยสัดส่วนที่เหมาะสมในแต่ละประเทศ ผ่านระบบ คิว เอฟ เอส เพื่อเป็นสินทรัพย์ของแต่ละประเทศต่อไป ท่านสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแหล่งข้อมูลตามที่ปรากฏ